ค่ะมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ สัปดาห์แรกก็จะเป็นการสัปดาห์ที่ออกเดินทางนะคะ ออกจากวิทยาลัยขึ้นรถกันค่ะ ไปค่ะ ถึงที่พักแล้วค่ะ
ห้องเราก็จะมีนิดหน่อยน้ำเบียร์ตอง
ทานข้าวกันค่ะทุกคน ไปทำงานกัน
แต่งตัวไปทำงานกันค่ะ ไปกัน
นั่งรถไปทำงานกันค่ะ ใกล้จะถึงโรงงานแล้ว
ตอนนี้เราก็มาถึงโรงงานกันแล้วนะคะ
ถึงแล้วค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆของโรงงานนะคะ
ตอนนี้กำลังเดินไปสแกนบัตรกันนะคะ มาถึงตรงที่สแกนบัตรกันนะคะ เรามาสแกนบัตรเข้างานกันค่ะ อันดับแรกต้องสแกนหน้าก่อนนะคะ แล้วก็สแกนบัตรต่อ เดินเข้างานได้ค่ะ เดินเดินเดินถอดรองเท้าทุกครั้งนะคะ ก่อนเข้าบริษัท ถึงตรงที่ล็อกเกอร์แล้วนะคะ เปลี่ยนรองเท้ากันค่ะ เปลี่ยนรองเท้าเสร็จนะคะ ไปทานข้าวเช้ากันค่ะ ไปกัน บรรยากาศโรงอาหารนะคะ ก็จะประมาณนี้ นิดหน่อยนะคะ นิดหน่อย รอเข้างานกันค่ะ แปดโมงนะคะ เขามีห้องให้พักนะคะ ก็ห้องรีแลกซ์นะคะ รอจนกว่าจะเข้างานนะคะ เพราะว่าเขาไม่ให้นั่งอยู่ในไลน์ ตอนนี้ได้เวลาเลิกงานแล้วค่ะ ขึ้นรถกัน ไปกัน เราต้องรีบขึ้นรถนะคะ เพราะว่าหาที่นั่ง <laughs> ขึ้นรถกลับห้องกันค่ะ ถึงหอพักแล้วอาบน้ำนอนกันค่ะ บ๊ายบาย